สิริสุข พระมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิม แต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น บัดนี้ ล่วงได้แล้ว 2,568 พระพรรษา ปัจจุบันสมัย พฤศจิกายนมามา สุรทินที 14 ตรงกับวันศุกร์ พระพุทธศาสนาจำเดิม แต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะ อันพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พึงกำหนดนับ ด้วยประการฉะนี้
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมา ญาติมิตตาสขาจะเม เปตานังทักขินังทัชชาปุเพ กมนุสรันติ ติ
มองดูโลก ใบนี้ เหมือนโรงละคร ปวงเอ๋ย นิกร ทุกชาติทุกภาษา ต่างไล่ต่างลำ ทำทีทำท่า ไล่เลิงลีลา ไปตามบทละคร บางครั้ง พวกเราก็เศร้า บางคราว พวกเราก็สุข บางที พวกเราก็ทุกข์ กันจนหัวอกสะท้อน มีล้างมีลัก มีจากมีจร จบบทละคร พวกเราก็ต้องลา กรรมลิขิต ชีวิตบุคคล จะยากจะดี จะมีจะจน ก็เป็นไปตามวิถี ทำดีกันไว้ตั้งแต่วันนี้ ยามล้มหายตายจาก ยังมีคนเขาอยากจะช่วยหาบช่วยหาม แต่ถ้าเราทำชั่วช้าสามาน คนจะช่วยหาบช่วยหาม ก็ไม่มี ชีวิต แม่แตง ต้อง ละกาม ลำบาก ทำงานมา เหนื่อยมากแต่ก็ต้องทำพอรัก ลูกหลาน จะไกลจะไกลจะเหนื่อยเพียงใด ไม่บ่นสักคำ พอรักลูกลูกจึงทนทำ พออยากเห็นลูกสบาย ทำงานกลับมา แม่แตงต้องนอนดึกดึก แม่มานั่งนึกนอนนึก น้ำตาแม่พันเปียกหมอน พรุ่งนี้แล้วนะ ค่าเทอมลูกยาก็ยังไม่มี ต้องออกรับจ้าง วันนี้ กูเขาก็มีเพราะรักลูกยา เสื้อผ้าลูกลูกขา มันชี้บ่งชัด ว่าบ้านเราจ นนะลูกจ๋า จะหาชุดนักเรียนใหม่ๆให้ลูกก็หมดปัญญา เพราะมันแพงหนักหนา แม่ต้องขอโทษที่เกิดมาจน เหนื่อยใจแทบขาด เหนื่อยใจแทบขาด พอสายสวาดลูกๆเริ่มโตอีกแล้วหนอ บางครั้งทำงานค่าแรงก็ไม่พอ เหงื่อแม่ย้อยถึงต้นคอ นั่งน้ำตาคอจำทน ชีวิตแม่แตงวันนี้ต้องลาลูกก่อน ทั้งครั้งยังไม่อยากจร แต่ก็เพราะกรรมไม่ทำมา อนิจจัง อะทุกขังอนัตตา สัตว์โลกที่เกิดกันมา พอถึงเวลาต้องตายทุกคน ความตายไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดจะหยุดยั้งได้ เกิดมาแล้ว มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ทั้งร่างกายก็ไม่ใช่ของเรา สิ่งทุกอย่างเขาสมมุติขึ้นมา สมมุติให้เป็นสามีภรรยา สมมุติให้เป็นพ่อเป็นแม่ สมมุติให้เป็นลูก เหนื่อยใจแทบขาด พอสายสวาดลูกๆเริ่มโตอีกแล้วหนอ บางครั้งทำงานค่าแรงก็ไม่พอ เหงื่อแม่ย้อยถึงต้นคอ ลั่งน้ำตาคอจำทน ชีวิตแม่แตงวันนี้ลา ทุกคนก่อน ทั้งๆ ยังไม่อยากจร แต่ก็เพราะกรรมทำมา อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สัตว์โลกที่เกิดกันมา พอถึงเวลาต้องตายทุกคน